วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำวิธีแพ็ค บอนสีส่งลูกค้านะคะ ขั้นตอนแรกคือเราได้เปลี่ยนกระถางจากกระถางใหญ่ลงมากระถางเล็กแล้ว พร้อมกับดินของเขาที่มีอยู่แล้ว ลองเข้าไปในกระถางนะคะ แล้วก็พันด้วย กระดาษทิชชู่1รอบพร้อมด้วย ขั้นตอนต่อไปก็คือเราตัดกระดาษมาให้พอดีกับ กระถางนะคะ แล้วก็พร้อม ทีนี้เราก็จะ ใช้ เทปกาวปิดให้แน่นค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไปก็พันด้วยเทปกาวค่ะ เทปกาว เพื่อให้เขายึดให้เขาแน่น ยึดกระดาษ กล่องกระดาษ แน่นกับ ให้ติดแน่นกับ
กระถาง
กระถาง เพื่อเขาจะได้ ไม่เสียหายณที่เดินทางนะคะ เนี่ย ติดเข้าไปเลยค่ะ มุมให้แน่นๆ
ไม่ทันใจ
เราจะติดทั้ง4มุมเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ต้องระวังหน่อยนะคะ อย่า ให้เทปกาวไปถูกต้นไม้ เดี๋ยวเวลาแกะมาจะทำให้ต้นไม้เราเสียหายค่ะ มุมนี้
เอาให้ครบเลยครับเอาให้รอยกระดาษให้มันปิดให้หมดเลยกันความชื้น
ตรงนี้
มันจะขัดมันจะตัดต้นให้มันอยู่ในวงกลม
ต้นนี้ชื่ออะไร
อ๋อ ลืมบอกไป ต้นนี้ชื่อพญาสุรเสนค่ะเพื่อนๆ เนี่ย มีลูกค้าสั่ง
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
1,950ค่ะเพื่อนๆ พร้อมส่งนะคะ
ส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
สวยมาก
สมบูรณ์มากเลย แน่นหนาเลยค่ะ ป้องกันการเสียหาย รองว่าถึงมือผู้รับด้วยความปลอดภัยแน่นอน ผิดข้างไปละ เพื่อความชัวร์ ล็อกกระถางเลย
ล็อกล็อกล็อก
สุดท้ายก็ ล็อกตรงนี้
หมุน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 
ทิชชู่นี่ต้องเอาแบบชุบน้ำก่อนเหรอคะหรือว่าทิชชู่แห้งได้เลย
ค่ะ ชุบแห้งเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดินของเราเรา ชุ่มน้ำอยู่แล้วค่ะ ทิชชู่นี้เราป้องกัน ไม่ให้ดินหกเฉยๆค่ะ แต่ว่าในดินของเราข้างล่างนี่แหละมันชุ่มชื่นแล้ว ทิชชู่นี่คือการป้องกันดินไหลออกมา ป้องกันน้ำซึมออกมาด้วย ตรงนี้เลย เนี่ยแน่นหนา
นี่ ล่างอีกชั้นหนึ่งดีกว่า ใต้คอกระถาง
ทีนี้เก็บขอบกระถางค่ะ
แม่หมุนเนี่ย แม่จับเทปแล้วหมุนเองเลยก็ได้
ขอบกระถางนะคะ ขอบกระถางให้แน่น บางคนคิดว่าแน่นหนาขนาดนี้น้องจะไม่ตายเลยไม่ตายค่ะส่งมาหลายรอบแล้ว ไม่มีปัญหาค่ะ น้องจะยิ่งจะชุ่มชื่นอยู่เหมือนเดิม โอเค เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ และต่อจากนี้เราก็จะเตรียม แพ็คลงกล่อง แต่ก่อนที่จะเอาลงกล่องเราต้องมาวัดตรงนี้ก่อน ครอบน้องไว้กันน้องสะเทือนนะคะ กันเสียหาย แบบนี้
ต้องล็อก
เตรียมเอาตรงนี้มา
เดี๋ยวบอกเขาด้วยอย่าเอาไม้มาใส่นะ มันบางคนแพ็ค
บางคนแพ็คเขาจะเอาไม้มาเสียบซึ่ง
มาดาม
มาดามคิดไว้ว่าป้องกันจะไม่ให้ต้นกิ่งหักกิ่งอะไรแต่เราดูแล้วมันไม่
กิ่งหัก
work ค่ะเพื่อนๆมันยิ่งจะทำให้เสียหายกิ่งไม้มันจะบางครั้งการขนส่งนะคะ
ยิ่งหักเลย
ไม้มันจะไปทำให้ใบ
ก้านหัก
ก้านใบหักเสียหายไปเลย เนี่ยถ้าทำอย่างนี้ปลอดภัยชัวร์ นี่ค่ะ เราต้องใช้2คนแพ็ค
ระวังกันไกล
เพราะว่า เพื่อความแน่นหนา โอเค ข้างล่างอีกค่ะ นี้ก่อนเลย ยาวมาเลย
แม่บอกเขาล็อกทีเราก็ล็อกกระถางแล้วก็
แต่ก่อนที่เราจะมา เอา กระดาษกล่องมาพันตรงนี้เราต้องวัดก่อนนะคะก่อนเพื่อนๆก่อนที่จะเอา กระดาษแผ่นนี้มา ห่อเขาเราต้องวัด ให้มันพอดีกับกล่องใช่ให้พอดีกับกล่องที่เราจะส่งจะเอาน้องใส่ลงไปค่ะ
ให้มันพอดีกับกระถางใช่ไหมคะ
ตรงนี้อีกไหมสักรอบไหม หรือว่าเราจะต้องมัดอีกใช่ไหม ยาวเดี๋ยวไม่มีที่วาง <coughs> โอเคค่ะขั้นตอนต่อไปคือ เตรียมลงกล่องที่เตรียมไว้ ใส่กล่องที่เตรียมไว้เพื่อนๆเราจะต้องลักษณะนี้เราคือจะตั้งเขา
เป็นสรุปเลยไหมว่าเดี๋ยวเราก็มัดเชือกเหมือน
เดี๋ยวเราก็จะมัดเชือกกันเขาล้มสักหน่อยแล้วก็จะมัดที่กล่องที่ก้นกระถางเสร็จแล้วก็ยึดใส่กันกับกล่องนี้นะคะ
ที่ก้นกระถาง
แล้วก็จะทำการแพ็คแล้วเอาไปส่ง
โอเค
ที่ขนส่งต่อไป ค่ะก็มีแค่นี้ก่อนนะคะขั้นตอนง่ายๆสำหรับการแพ็ค
เอา
ต้นไม้ส่งค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะพบกันใหม่ คลิปหน้านะคะ